วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเล่นเกมหาเงินออนไลน์นะคะ คือ ไม่ต้องลงทุนนะคะ เกมนี้เป็นเกมไพ่แคงฮันซาเนี่ยชื่อ แต่ว่าเราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะคะ เราสามารถเอาโกคอยตรงนี้เนี่ย ตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะ เอาตรงนี้ก็พอ 4,000 คอย คือ 1,000 โกคอยเท่ากับ 10 บาทเลยนะคะ ชวนเพื่อน1คนรับ 1,000 โกคอยเท่ากับ บาท ก็ขั้นแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาตรงคำว่าเชิญ เชิญตรงนี้นะคะ เนี่ยคำว่าเชิญ กดเข้ามา แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่าผูกรหัส ให้ทุกคนกดคำว่าผูกรหัสแล้วใส่ IHZR838 นะคะ ตรงนี้ให้ใส่ฝากรหัสเชิญด้วยนะคะ ทุกท่านจะได้รับ 30 เพชร เพชรนี่คือ เอาไปใช้ในการเล่นเกมนะคะ เกมแลกเงินนะคะ สำหรับคนที่ชวนเพื่อนไม่เก่งนะคะ ใช่ สำหรับคนที่ชวนเพื่อนไม่เก่ง สำหรับคนที่ชวนเพื่อนเก่งก็สามารถชวนเพื่อนได้เลยนะคะ ชวนเพื่อน1คนรับ10เลย ของทุกคนนะคะ ก็ตรงนี้อาจจะปลดล็อกหมดเลย เพราะว่าอัปเดตแล้วของเรายังไม่ได้อัปเดตเนาะ คือทุกคนไม่ต้องไปสนใจเมนูนี้พอ บัตรห้องนะคะ ให้กดคำว่าที่บัตรห้อง แล้วกดที่รายการโต๊ะนะคะ คือตอนแรกอ่ะ เขาจะมีให้ใส่6ตัวอักษร 6 ตัวอักษรให้เราใส่รหัสในไลน์นะคะ แอดมินเขาจะให้เลขมา6หลักเนี่ย เห็นไหม ห้องนี้จะเป็น 315843 นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์กลุ่มไพ่แคงไว้ให้นะคะ ก็ให้ทุกคนอ่ะ ก่อนเข้าเล่นเกมอ่ะ ให้ไปดูรหัสนะคะ อันนี้คือเราเข้าไปแล้วรอบนึง เราก็จะกดเข้าไปเลยได้เลยนะคะ อ้าว ห้องเต็มนะคะ ห้องนี้เราก็ไม่สามารถเล่นได้นะคะ เราก็รอห้องถัดไปนะคะ เราก็กดออกเลยค่ะ เราก็รอในไลน์นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ ก็ อันนี้ก็ถอนขั้นต่ำ 3,000 โกคอย 30 บาทนะคะ วิธีเล่น เดี๋ยวจะสอนนะคะ ถ้าเข้าห้องได้ เราก็รอ อีกสักครู่ ถ้าใครสงสัยตรงไหนว่าแบบทำงานตรงไหนอะไรอย่างนี้ คือ เหรียญตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เอามาเล่นห้องตรงนี้ก็ได้ เล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่สามารถแลกเงินจริงได้นะคะ เพชรเอาไว้ทำอะไร เพชรตรงนี้ก็คือเอาไว้เล่น เล่นได้เลยค่ะ เล่นในการสร้างห้องตรงนี้ ตาหนึ่งจะใช้ 28 เพชรนะคะ หาเพชรมาจากไหน 1 แชร์ค่ะ มันจะมีเขาเห็นไหม เขาว่ากิจกรรมเพชรฟรีเนี่ย เรากดไป เขาจะให้แชร์ไปที่ Facebook แชร์ไปที่ LINE อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม จะได้รับ 50 เพชรทุกวัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือล็อกอินก็ได้รับ 30 เพชรแล้วค่ะ ใช่ เพชรหามาจากตรงนี้นะคะ เพชรเอามาตานึงก็จะใช้ตรงนี้นะคะ มันไม่ต้องเติมนะคะทุกคน ล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝากรหัสเชิญด้วยนะคะ รหัสเชิญก็ IHZR838 นะคะ ฝากด้วยนะคะ เข้ามาตรงเชิญก็ใส่คำว่าผูกรหัส แล้วก็ใส่รหัสฝากด้วยนะคะ ก็สำหรับคนชวนเพื่อนไม่เก่งก็ให้มาเล่นไพ่แข็งนะคะ ไพ่แข็งคืออะไร เล่นยังไงก็คือ เขาจะนับแต้มน้อยที่สุดนะคะ เขาจะให้ไพ่เรามา5ใบ แล้วทีนี้ก็ เราก็ดูแต้มนะคะ ถ้าเราคิดว่าแต้มเราน้อยกว่าคนอื่นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน เหลือ1นาทีเนาะ เราก็รอไปดูเลขของในไลน์ก็ได้ เราคิดว่าแต้มเราน้อยกว่าคนอื่น เราก็กดสู้ กดสู้นะคะ ถ้าเราชนะเราก็มีเหรียญบวกขึ้นมา ถ้าเราแพ้เราก็ติดลบ เหรียญก็จะติดลบนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม 22 เหรียญ คือคนนี้มากสุดนะคะ คนนี้ติดลบ คนนี้ลบ5 คนนี้ลบ5ถ้าสมมติ แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน คือถ้าจบเกมเห็นไหม เหลือ1นาทีเนี่ย คนที่มีเหรียญตรงนี้เยอะที่สุดอะ เหรียญเห็นไหม ที่เป็นใบโพธิ์อะ เยอะที่สุดในแต่ละเกมใน 15 นาทีนะ ก็จะได้รับ 200 โกคอย ซึ่งไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้ สมมุติเราชนะติดกัน 5 ตาติด 5 ตาติด เราก็ได้ 1,000 โกคอย ก็เท่ากับ 10 บาทแล้วสำหรับคนเชิญเพื่อนไม่เก่งนะคะ สมมุติวิธีเข้ามานะคะ เข้ามาแล้ว เรากดนั่งตรงนี้เลย นี่ เห็นไหม เห็นลูกศรไหม เรากดนั่งไปเลย กดนั่ง แล้วกดคำว่าพร้อมนะคะ จะใช้ 28 เพชร เราก็รอตาถัดไปนะคะ เพราะเรากดร่วม เข้าร่วมช้าเกินไป เดี๋ยวจะสอนวิธีเล่นนะคะ รอสักครู่นะคะ ให้ถึงตาเราก่อน แก้ไขนิดนึงนะคะ คือห้องนี้เราอาจจะไม่ทัน เดี๋ยวเราไปรอ ไปดูในไลน์ กันดีกว่านะคะ ว่าแบบห้องถัดไปเป็นห้องอะไรนะคะ ก็นี่นะคะ นี่คือกลุ่มไลน์ของไพ่แคงนะคะ แอดมินจะเป็นคนสร้างห้องนะคะ นี่เห็นไหม ผู้ดูแลไม่อยู่สร้างห้องเองได้ ชวนเพื่อนผูกรหัสรับ 1,000 โกคอยเท่ากับ 10 บาท ชนะรับ 200 โกคอยต่อเกม สะสมครบ 3,000 โกคอยแลกเงินได้ 30 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นเลขห้อง นี่ค่ะที่เป็นล่าสุดเลย เห็นไหม เวลา 1 ทุ่ม 39 คือ ถ้าทุกคนเห็นที่แอดมินส่งมาแค่ 326184 แล้วก็จำไปเข้าเกมเลยค่ะ อันนี้ แอดมินเขาส่งลิงก์ห้องมาเลย ทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็มันจะเด้งไปหน้าเกมให้อัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้าไม่เป็น เดี๋ยวเราจะบอกจำเลขห้องนะคะ 326184 326184 นะคะ แล้วเราก็เข้าเกมไพ่แคงนะคะ 326184 นะคะ รอสักครู่นะคะ เราเข้าเกมก่อน จะบอกสำหรับคนที่เข้าห้องเล่นไม่เป็นนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้อัปเดตเนาะ 326184 เนาะ จำรหัสไว้ก่อน เรากดข้างหน้าไป ของทุกคนอาจจะอัปเดตมาให้แล้วนะคะ กดมาที่บัตรห้องค่ะ บัตรห้อง แล้วก็กดเข้าร่วมโต๊ะ แล้วเราก็กรอกรหัสที่แอดมินให้มาเมื่อกี้เนาะ 326184 เห็นไหม นี่มันก็จะเข้ามา แล้วที่ลูกศร ลูกศร ลูกศรเนี่ย คือทุกคนนั่งได้นะคะ ให้กดที่ลูกศรแล้วกดพร้อม ห้องมันจะนับให้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเล่นยังไง ห้องนี้มี4คนแล้วครับ ห้องหนึ่งจะรับได้แค่5คนนะคะ ถ้าเราเข้ามาเห็น5คน เราก็บอกแอดมินก็ได้ค่ะว่าห้องเต็มแล้วแอดมินจะสร้างให้ใหม่นะคะ เรากดจั่วไปนะคะ ถ้าแต้มเรายังคิดว่าแต้มเราสูงอยู่ เรากดทิ้งไพ่ไป ดูแต้มตรงนี้นะคะ ถ้าเราคิดว่าแต้มน้อยกว่าคนอื่นเราให้เรากดสู้ ถ้าเราคิดว่าสู้ไม่ไหวให้กดจั่วก่อน ถ้ามีคนทิ้งให้ตามให้เรากดไหล นี่เห็นไหม มีคนแคง เห็นไหม คนแคงแพ้เราก็บวกนะคะ นี่เห็นไหม เราก็บวกขึ้นมา4โกคอย เห็นไหม ถ้าจบเกมใครมีโกคอยตรงนี้ ที่เลข6 ของเราเลข4เนาะ ภายใน 15 นาที โกคอยของใคร เยอะสุด เราจะได้รับ 200 โกคอย ตามที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจบตานี้ก่อน เราคิดว่าแต้มเราน้อย แล้วกดสู้ไป ชนะไหม โอ้โห แข่งแพ้นะคะทุกคน แล้วก็ลบ10เลย เดี๋ยวเราติดลบเลย ก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นไปเรื่อยๆ จนครบ 15 นาทีก็ได้นะคะ แล้วพอครบ3นาที พอครบ3นาทีตรงนี้ก็จะมีแบบ เห็นไหม เห็นหีบไหมคะ 3นาทีแล้วกดรับได้ทีละ2โกคอย 2โกคอยนะคะ 3นาทีรับได้1ครั้ง ค่ะ วิธีทำก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะคะ คิดว่าแต้มเราน้อยที่สุดเราก็กด สู้ไปเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเรากดไหลคนนี้ก็จะลบ คนที่ได้ นี่เห็นไหม เห็นไหม คนนี้จะบวก คนนี้จะลบ เพราะทิ้งให้คนอื่นตามนะคะ สำหรับคลิปถอนเงินก็ จะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เรากดจั่วไป ถ้าเราคิดว่าแบบไพ่แต้มเรายังน้อยกว่าคนอื่น เอ้ย แต้มเรายังเยอะกว่าคนอื่น เราก็กดจั่วไปนะคะ ถ้าเราคิดว่าน้อยกว่าคนอื่น เราก็กดสู้ แต่ถ้ามีคนทิ้งมาแล้วให้ไหลอ่ะ ให้เรากดไหลไปก่อน เห็นไหม เห็นไหม กดไหลแล้วก็จะบวกด้วย โอ้โห ไพ่เราก็แต้มน้อยนะคะ แต่เห็นไหม คนนี้เขาเหลือ2ใบ เราก็ต้องประเมินด้วยนะคะ ว่าเขาจะเหลือแต้มเท่าไหร่ มันก็ไม่แน่นะคะ 5ใบอาจชนะ2ใบ แต่เราก็เห็นไหม เห็นไหม ถ้ามีไหลมาอย่างนี้เรากดไหลไปก่อนนะคะ เราจะได้บวก1แต้ม เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ตามนี้นะคะ คือเกมนี้จะมีวิธีทำเงิน2แบบก็คือ1เล่นเกมที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย กับชวนเพื่อนนะคะ เล่นเกมชนะ1ตาจะได้200โกคอย ชวนเพื่อน1คนจะได้รับ 1,000 โกคอย ถอนขั้นต่ำ 3,000 โกคอย เท่ากับ 30 บาท ส่วนคลิปถอนเงิน เดี๋ยวเราจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ ใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะคะ ลิงก์ไลน์กลุ่มไลน์เดี๋ยว ลิงก์เกมนี้ก็ จะทิ้งไว้ให้นะคะ ตอนนี้เราก็ลบนะคะ เพราะเรายังไม่ได้แข่ง เรากดที่หีบสมบัติ เราจะรับ200โกคอย ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ